อืม
โอ้ตอน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้ ประกอบ ของเต้พี่น้องมารับเองเด้พี่น้องมาแต่อำเภอหนองหานเนาะ
ครับครับ
บ้านใดก่อน
ผู้แก้วครับผู้แก้วบ้านแค้น
บ้าน มันจะเป็นแยกออกจากหนองหานอำเภอไม้อำเภอขึ้นมาไม้เป็นอำเภอกูแก้ว
อำเภอสีแก้ว
โอ้ยกูแก้ว
บ้านนิวัฒน์
เออ กูแก้วกับคุณตัวบ้านกีดคุณตัว
กูแก้ว
ครับแม่น
แมนครับแมน
อยู่บ้านกีดเลยบ่
อ๋อ
กอยู่ใกล้ๆกันแล้วครับประตูแค้น
บ่ อยู่ตำบลบ้านค้อ
มาขอดแค้น
ตำบลท่าข้อ
ครับ
ตำบลบ้านข้อเด้เนาะแม่นบ่
ตำบลค้อใหญ่
ตำบลเออตำบลข้อใหญ่
ครับ
กูแก้วของนก
บ้าน ข้อใหญ่ก็ค่อนสายคนละทางบ่เฮ้ย
อยู่ใกล้กันครับ
ติดกันเลยเนาะ
มันก็ติดกันหลาฟังทางดำนี่นะ
ครับใกล้กันเออ
บ้านหมอลำบ่
บ้านหมอลำ
โซนนั้น
เออบ้านหมอลำละ
บ้านบังนกพวกสังวัน
นกที่
บ้าน
ร้าน
สวรรค์
หมอลำ
ผมนี่ครับน้องพวกเขา
ว่าโอ
ครับ
้
ร้านบ่
ครับ
โอ้
ก็ได้เที่ยวเที่ยวเดี๋ยวแกอยู่น้องอาอายออกอัลบั้มใหม่ ไป
อ๋อ
อันนั้นอยู่ได้แค่เพลงให้อยู่
มาพร้อมกับฝนมื้อนี้
โอ้เพิ่นเป็นหลานมาติ
อืม
สายไอ้ก็ไปเอาเมียอยู่พุ่นเด้ไอ้ผมก็ได้
อืม
อยู่บ้านกีดพุ่นเด้
อ๋อ
อืม
อยู่พุ่นเลยเนาะเราอยู่พุ่นเลยเนาะมันกีดเนาะ
เที่ยวไปเรื่อยอยู่ แม่นไปเอาเมียอยู่บ้านกีด ว่านอนอยู่หน้าอยู่บ้านพุ่นซ้ำประหันพุ่น
โอ้ ครับ
แม่งกอกออกเคยการน้ำเพิ่นอยู่ปีกายปีก่อนนี่
ปีก่อน
<laughs> การแม่งกอกฮอดพุ่นเด้อผม <laughs> ไปกันมาเด้อ
เดี๋ยวมีข้อได้ที่เราเจ้าเลย
ส่งผมจะส่งอยู่แบบแถวนี้มันก็ ปกติหมู่บ้านนี่ก็ส่งไปเอง ว่านอนที่แรกว่าสิแล่นไปส่งเอง ไปมันหลายขั้นโพด ซึ่งสิขึ้นมาเฝ้าขึ้นมาเฮ็ดงานไว้เพื่อสิส่งมื้อนี้ เลยบ่ได้ไปส่งก็ได้ส่งแฟกซ์ไปเลยขนาดที่ว่านอนก็ได้ หลักมันใส่แบบนี้เด้อ
อืม
ใส่แบบนี้
ครับ
คือมันสิออกมา หาอันนี้เห็นบ่ล่ะ คือตัวรถล่ะ เขาเอาไปใส่ ช่องผานอยู่ล่าง
ผานอยู่ล่าง
แม่นใส่อันเดียวกันเลยผานอยู่ล่างเอาสลักของตีใส่ผานอยู่ล่างของตีที่อยู่เทิง
ครับ อืม
มันสิจบไปได้ตัวเดียวเลย ไปแล่นเขาก็ออดออดออดไปเลย
บ่มีตัวล็อกบนมาเปลี่ยนออกนะครับนั่นของเที่ยวว่าเปลี่ยนรถ
ปกติขันมันบ่เต้นก็บ่เป็นหยังครับขันมันสิหลุดออก
ใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
ผมมันคือมันมาเลย
หางสั่นหางยาวยับได้
โอ้ครับ
ไปหน้าถอยหลังได้แล้วครับผมส่วนมากแล้วก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะ
ของตี
สิอยู่ประมาณนี้
คนเฝ้าไร่
ยามไปไถก็ถ่ายวิดีโอส่งมาให้เบิ่งนำแหน่เด้อ
ครับ
เห็นในไสนี่อันเห็นนี่
ของช่อง
YouTube บ่ TikTok
YouTube ของพ่อใหญ่เนาะพ่อใหญ่ที่เรามาหาจอน
ทุ่งกุลา
พ่อใหญ่ทุ่งโบราณไหม
โอ้ โอ้ของไอ้ทุ่งกุลาของไอ้ต้น
ไอ้ต้น
โอ้เห็นนำไอ้ต้นพุ่นว่าเถาะ
ครับ
โอ้พอดีก็ได้เบอร์โทรสิ กุลาก็คนเบิ่งหลายแสนอยู่
เบอร์โทรได้ช่องที่ ว่ามันมีผู้ไทยและผู้ภาคกล้องมันเสียงเนี้ยแฟนเจ้านี่
แม่นครับช่อง confaorai ก็ลงอยู่ YouTube เทิง TikTok เทิงเพจเทิง Facebook ลองทุกช่องทางนั่นล่ะ ลำพังไถมันบ่เมื่อยเท่าใดเด้ อันย่างนี่เด้มันเมื่อย
ยังครับ
หน้าลมอีกแฮงแต่ บ่ว่าจะไถไปแต่ย่างซื่อๆก็เมื่อยกันหน้าลม คือจั่งเราย่างฉีดยาฉีดหยังนี่โอ้ยทรมานเลย เดี๋ยวมาเอาล้อใหญ่ล้อหยังไปไปพ่นยา ล้อใหญ่ผมก็เฮ็ด
รอยใหญ่เฮ็ดบ่ครับ
แม่นครับล้อสูง งมเมตร60เมตร80 2เมตร
ซุ้มรอยใหญ่ใส่รถไถบ่
รถไถเดินตามเขานี่ละ นี่ ก็จำนี่นี่วงมัน
โอ้
นี่ล่ะ
โอ้โห
วงมันดีโตใส่
ว่าสูงกว่าปลามันเลยตัวเนี่ย
10 เมตรจังซี่มันสิไปกลับมามันก็ได้แล้วได้ไร่หนึ่งมันว่าให้ยาวๆแนวก็ห้วย คือแถวทางบ้านจีนเฮาก็บ่ว่าแล้วทาง
ปลามันหลายเนาะ
อุดรป่ามันกว้างๆจังซั่น
ปลามันปลาอ้อย
เอาไหน
ว่าเรามองว่า50ไร่100ไร่เนาะป่าอ้อยแหม
ปลามันปลาอ้อยเขาเจ้าหลาย
ตะเกียบแม่กองแหมป๊าดดินเขาเจ้ามาหลายอุบาทอุบาย
เป็นที่ไฮ่ได้ทั้ง
ที่ดินแดงๆนะ
ของเตียนี่นะเตีย
ดินทรายแดง
ไล่เป้าไว้อยู่ถุงว่าปีครับ มันหลายครับเขาเลี้ยนซื้อมันเนาะรถแจ้งมัน
อืม
แม่น
ยังตามันเนาะ
มีแต่ขี่ในทุนบัดนี้
ขึ้นเขาครับนี่ขึ้นเขาลงพุ่นเนาะโอ้ย
แม่น ไปแถว แถวศรีธาตุแถวพวกนี้เนาะ
ครับนั่น
ค่าต่อเบิ่งดูล่ะบัดนี้7-8หมื่น
มีคันหนึ่งมันเฮ็ดอยู่บ้านต่อคนเอารุ่งมันกวาดกินรถตะขาบเลย
อ๋อกันตะเพียนมาใส่ ก็กันตะเพียนมาใส่ ตะกี้ผมก็เอานั่นล่ะ มันหาบ่ได้ปีแรกขายดีแฮงไปกว้านซื้อมาเบิดในหนองคายนี่
ซื้อเลย
ซื้อมาเฮ็ดวงล้ออันนี้ซื้อเอากันตะเพียนมันเนี่ย
ครับ
บ่พอกัน แล้วเนี่ยก็ คันหนึ่งมันก็ได้มาคู่เดียวแม่นบ่ล่ะแล้วบัดนี้ที่ร้านขายเขานั่นมีอย่างนั้นก็มี100กว่าคู่นี่ล่ะ กวนออกมาเบิดเลย ปีหนึ่งขาย200กว่าตัวบาท200กว่าตัวก็ตกเข้าไป400 500วงเลยเด้บาดนี้ มันบ่พอบาดนี้โอ้บ่ได้สิมาหาแบบสิบ่ได้ว่าซั่นดอกซื้อเองก็ดัดเองเลย ดัดวงเอง จังพอกัน
ค่ะพี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ 0833462232 ช่างเปาคนเฝ้าไร่นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คนเฝ้าไร่นำแน่เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ทักมาทางเพจคนเฝ้าไร่ก็ได้เนาะช่างเปาคนเฝ้าไร่ YouTube คนเฝ้าไร่หรือโทรตามเบอร์โทร ID ไลน์กะเบอร์เดียวกันเด้อ